ผักกาดขาวต้นใหญ่ๆเขาปลูกกันยังไงเขาใส่ปุ๋ยอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ทุกคนนะ มองเห็นไหมครับเดี๋ยวนะ สวัสดีครับทุกคนคนซ่อมรถปลูกผักครับ เรามาดูกันนะว่าผักกาดขาวเนี่ย ใส่ปุ๋ยอะไรถึงได้งามขนาดนี้ของเราอินทรีย์ 100% เลยนะไม่มีเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยชีวภาพ <coughs> ส่วนผสมของปุ๋ยก็คือเป็น กระถินนะเราทำเป็นปุ๋ยหมักพืชสดนะใช้กระถินเป็นตัวเป็นวัตถุเป็นส่วนประกอบนะเอาที่เราเอามาผสมนะ มองเห็นไหมเพื่อนๆนี่กระถินสดนะ เดี๋ยวนะขอดูหน่อยนะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เห็นนะ ก็มี กระถินสด ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะกล้อง มันก็ต้องอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ นี่ดีกว่าอย่างนี้ชัดหน่อยนะ ขออนุญาตยืนนะครับ ผักกาดขาวนะอินทรีย์ 100% เลยนะเพื่อนๆไม่มีเคมีเลยนะงามมากๆโตไวมากๆ การที่เราจะทำผักให้โตไวๆนะ เราก็ต้องใส่ปุ๋ยใช่ไหมเพื่อนๆ ถ้าปุ๋ยเคมีคงไม่ต้องมาอธิบายอะไรหรอกนะเพราะปุ๋ยเคมียังไงเขาก็โตอยู่แล้ว แต่ว่าถ้านานวันมันไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพเรานะ เราก็จะใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักพืชสดนะ ไม่ยุ่งกับเคมีเลยนะ ส่วนที่เราจะมาผสมทำปุ๋ยหมักก็คือกระถินสดนะนี่เราสับไว้แล้วนะผมสับไว้เรียบร้อยนะนี่ กระถินสด ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ มีกระถินสดนะเอามาหมักนะ แล้วก็ ลำละเอียดหรือลำอ่อนเนี่ยมองเห็นไหมเพื่อนๆ กากน้ำตาล เพื่อนๆบางคนถามว่าใช้น้ำตาลแดงได้ไหมไม่เคยใช้จริงๆน้ำตาลแดงแล้วก็ไม่กล้าแนะนำเพราะเราไม่เคยทำเราจะไม่ แนะนำไม่มีความรู้แต่ถ้าเพื่อนๆเคยทำก็คอมเมนต์มาบอกเลยนะ น้ำปลาหมัก นะ ถ้าน้ำปลาหมักไม่มี น้ำหมัก อะไรอ่ะ ต้นกล้วยหรือน้ำหมักผลไม้อะไรก็ได้นะแต่ถ้าไม่มีอะไรเลยนะก็ไม่ต้องไปยุ่งมัน ก็มีน้ำเปล่านะเห็นไหมนี่เพื่อนๆน้ำเปล่านะ นี่กากน้ำตาลนะ เนี่ย สามอย่างเนี่ยต้องมี ถ้าไม่มีก็จะไม่เป็นปุ๋ยหมักมันจะไม่เกิดกระบวนการย่อย เพราะว่าจุลินทรีย์ในอากาศเนี่ยมันจะมากินลำกับกินความหวาน นะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า ในอากาศมีจุลินทรีย์ด้วยเหรอ ในอากาศมีเชื้อโรคทุกอย่างมีทั้งดีทั้งไม่ดี พวกหวัดพวกอะไรนี่ก็เป็นพวก เชื้ออยู่อย่างหนึ่งนะแต่ว่าเราจะเอาเชื้อที่มันมา ย่อย กฐินเราเนี่ย เราต้องมีน้ำตาลกับลำน้ำมาย่อยเขานะ ส่วนประกอบมีอยู่แค่นี้เอง อยากรู้แล้วใช่ไหมว่า ผสมยังไง กฐินเมื่อวานผมไปตัดมาเรียบร้อยย่อยเรียบร้อยแล้วอยู่แถบนู้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะนี่ให้เพื่อนๆเห็นว่า โหงาม ใบนี่เกลี้ยงเลยนะไม่มีหนอนเลยนะเพื่อนๆดูนะ เคมีเราไม่รู้นะผมไม่เคยยุ่งกับเคมีเนี่ยใบนี่เกลี้ยงอาจจะมีบ้าง แต่ว่าไม่ใช่ทุกต้นแต่ต้นนี้ไม่ใบสวยมากๆเลยปลูกแล้วไม่อยากกินเลยเพื่อนๆ มันกรอบมันหวานมันอร่อย มันจะดีต่อสุขภาพเราด้วย เดี๋ยวมันจะเยื่อนเยอะเกินไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ผสมยังไงนะปุ๋ยหมักพืชสด เราเน้นไนโตรเจนนะมีเพื่อนๆถามว่าไปใส่อย่างอื่นได้ไหม ใส่พวกที่มีมันเป็นผลนะมะเขืออะไรพวกนี้ มันอาจจะไม่เหมาะเพราะ ปุ๋ยตัวนี้สูตรนี้มันเหมาะสำหรับเร่งใบให้โตแต่ถ้าเร่งดอกเร่งผลมันต้องอีกสูตรหนึ่งเคยทำไว้แล้วนะผสมอาหารไก่ไข่ นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าผสมยังไงมีอะไรเป็นส่วนผสมนะก็เนี่ยมีแค่3อย่างแค่นั้นเอง มาดูส่วนผสมกันนะเพื่อนๆทุกคน มองเห็นไหมนี่ วันนี้แดด ไม่มีแต่ฝนทำท่าจะตกนะไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ นี่นะเป็นกฐินนะ สับ ถ้าเป็นใบก็สับห่างหน่อยถ้าเป็นก้านก็สับให้ทีหน่อยเดี๋ยววันข้างหน้าเขาจะเป็นดินไปหมดเลยนะกฐินสดนะ เราเน้นไนโตรเจนเลยนะอินทรีย์ 100% เลยนะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือลำละเอียดหรือลำอ่อน ลำเนี่ยเขาวิเคราะห์มาแล้วมีไนโตรเจน 6% กว่าๆเอาแค่ 6% ก็พอ ไอ้นี่ก็มีไนโตรเจน 10 กว่าเปอร์เซ็นต์มั้งไอ้น้ำปลาหมักเนี่ยนะ ถ้าจำผิดก็ขอโทษแต่นี่ 6% ขึ้นไป ถ้าอยากให้ผักงามๆมีเสียงรบกวนขอโทษเพื่อนๆถ้าอยากให้ผักงามๆก็ใส่เยอะหน่อย นะ นี่นะไม่ยากนะนี่โรย ถามว่า เพื่อนๆถามว่าทำไมไม่ชั่งกิโล มันไม่ต้องชั่งหรอกมันเสียเวลาเราผมทำมาผมไม่เคยชั่งกิโลนะ ใช้กะเอา นี่นะถ้วยที่2นะถ้าเราไปชั่งกิโลเหมือนกับว่าโอ้โหมันยุ่งยากต้องไปหากิโลต้องมาชั่งต้องมาจดว่าเท่าไหร่ไม่จำเป็นเลยทำมาทุกครั้งนี่ กะเอาอย่างเดียวอาศัยประสบการณ์ที่เราเคยทำบ่อยๆนะ ทำเกิน10 ครั้งแล้วนะไอ้ปุ๋ยตัวนี้นะปุ๋ยหมักพืชสดนะเน้นไนโตรเจนอย่างเดียวนะ ส่วนใหญ่จะใช้กฐิน หญ้าก็มีเหมือนกันแต่เขาว่ากระถินน่ะ ไนโตรเจนมันจะสูงกว่า หรือไม่ตัวหญ้าเนเปียแต่แถวนี้เราไม่มีไงเรามีกระถินเราก็เอากระถินนะ เราก็ลองดูว่ามัน นี่ใส่ไป2ถ้วยแล้วนะผักก็มีประมาณครึ่งกะมังนะ ใส่ก็ลองคุยดูก่อนว่ามันจะเข้ากันดีไหม เอาอีกถ้วยหนึ่งก็ได้อีกถ้วยหนึ่งก็ได้ นี่นะ3ถ้วยนะดูนะ เนี่ยแค่นี้เอง2ถ้วยก็ได้ หรือจะถ้วยเดียวก็ได้แล้วแต่ถ้าใส่เยอะผักก็จะโตไว ดูนะ กากน้ำตาลนี่ต้องมีนะถ้าไม่มีเนี่ยไม่ได้เลย เพราะว่าจุลินทรีย์ในอากาศมันจะมากิน ความหวาน แล้วมันก็จะย่อย มันก็จะเป็นราสีขาวมีโปรตีนผักจะชอบมากๆเลยราขาวไม่เสียนะราขาวยิ่ง ยิ่งราขาวยิ่งเยอะผักยิ่งโตไว แต่ราขาวจะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งก็ราขาวก็จะไม่มีก็จะเป็นปุ๋ยหมักธรรมดาแต่ไม่เสียนะเก็บเอาไว้เอามาผสมแบบเนี้ยเอามาผสมกับรอบหน้าใหม่นะ น้ำปลาหมัก บางคนบอกไม่มีน้ำปลาหมักมีน้ำอื่นได้ไหมน้ำอะไรหน่อกล้วยหรืออะไรพวกนี้ผลไม้ก็ได้ ถ้าไม่มีเลยไม่เป็นไรไม่มีสมมุติว่าถ้าไม่มีนะน้ำนี่ต้องมีนะ แล้วมาผสมกัน เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เชื่อว่าอ้าวน้ำได้เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูน้ำปลาหมักเราจะไม่ใช้นะเดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้ นะ ถ้ามีมันก็ดีไง ก็เท่ากับเพิ่มไนโตรเจนลงไปอีกเพิ่มคุณค่าลงไปในปุ๋ยอีก มองเห็นหรือเปล่าเห็นนะครับ เพราะคนไปนั่งตรงนู้นจะไม่เห็นแล้ว คนทำจะไม่เห็นแล้วนะ ก็ เราก็กะเอา ถ้าเป็นดินหมักดินมันแห้งเราก็จะใส่น้ำเยอะหน่อยแต่ถ้าเป็นกระถินมันมีความชื้นในตัวใช่ไหม ก็ไม่ต้องใส่เยอะ อันนี้วันนี้ไม่เอาแล้วเนี่ย อันนี้เลย ทำให้เห็นเลย เอาน้ำก่อน จะได้กะถูกว่าจะใช้น้ำสักเท่าไหร่ ตัวนี้5 ลิตรนะเป็นบัวตัวเล็กนะ เราก็กะดู เนี่ยก็น้ำขวดเล็กขวดหนึ่งอะน้ำขวดละ5 บาทขวดละ10 บาทหรือ8 บาทนะ เนี่ยประมาณเนี้ย ไม่ต้องเยอะมากถ้าเยอะมากมันจะแฉะ ถ้าเยอะมากมันแฉะมันจะไม่เกิดขบวนการย่อยมันจะนิ่งและเผลอๆจะขึ้นหนอนถ้าน้ำแฉะไปนะแต่ถ้าแห้งไปก็ไม่ดี ถ้าแฉะไม่เสียนะแก้ไขก็มาผสมใหม่อย่าทิ้งนะดูนะกากน้ำตาลก็ ให้น้อยกว่าน้ำน้ำต้องเยอะกว่า มีเสียงขอโทษด้วยนะมันอยู่ริมถนนถ้าเพื่อนๆกินกาแฟนะก็เอาถ้วยกาแฟนั่นแหละเป็นตัวเกณฑ์เป็นตัวตั้ง สักหนึ่งแก้วกาแฟน้ำหนึ่งขวด นะ ไม่ยากใช่ไหมง่ายๆนะ ก็ให้มันเข้ากัน เราก็ดูน้ำกับนี้ละลายเข้ากันแล้วก็ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวจะบอกว่ากี่วันใช้นะใช้ยังไงนะเดี๋ยวใจเย็นนะเพื่อนๆผสมให้เสร็จก่อนนะก็ราดไปไม่มีอะไรนี่ เห็นไหมครับง่ายๆนะช้าๆนะ ช้าๆชัดๆนะ บางทีเพื่อนบางคน คลิปบางทีอธิบายจนชัดเจนแล้วนะ ทุกขั้นตอนนะ เพื่อนๆก็ยังทักมาถามว่าทำยังไงโอ้โหปวดหัวเลย แสดงว่าเขาดูแต่หัวคลิปไม่ได้ดูในคลิปเลยมั้ง นี่นะ พื้นที่มันน้อยเราก็ใช้มือดีกว่าอะไรก็สู้มือไม่ได้เนาะ แต่ถ้าเยอะๆเราก็ใช้พวกพวกอะไรพวกนั้นนะ เพราะมือเราจะได้สัมผัสความชื้นด้วย แดดกำลังจะมาแล้วเพื่อนๆถ้าเป็นวันธรรมดานี่แดดแรงแล้วนะนี่มันเป็นหน้าฝนนะ นี่แหละไนโตรเจนสูงมากๆเคมีอย่ามาเทียบนะเทียบไม่ติดดูแล้วกันนะเพื่อนๆหนอนก็ไม่มีด้วยเพื่อนๆบางคนถามว่าไม่มีหนอนไม่มี มันก็มีบ้างมันมีหอยตัวเล็กๆมากินเราก็จับออกมีบุ้งบ้างเราก็จับออกแต่หนอนยังไม่มีนะ มีแต่บุ้ง แล้วเพื่อนๆลองทำดูนะไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้ก็ได้ทำแค่กำมังเล็กๆหากระถินให้ได้ก่อน แล้วก็ทำลำน้ำปลาหมักนะ มันต้องทำบ่อยๆนะพวกนี้ ทำไปใช้ไป ผมปลูกผักไงผมเลยต้องทำบ่อยๆในกระสอบก็มีเก็บไว้นะ แต่พอดีเมื่อวานกระถินมันงามมากเลยหน้าฝนเราก็ทำ เราคุยไปเราก็มือเราเนี่ยมันจะบอกความรู้สึกได้หมด คุยไปมองไปแล้วก็ความรู้สึกจากมือเราด้วยนะ ฝนจะตกละ เนี่ยเสร็จละ เพื่อนๆว่ามันยากไหม ถ้ายากลองถามมาหน่อยว่ามันยากตรงไหนนะ เสร็จแล้วเราก็ อย่าไปตากแดดนะไว้ใต้ต้นไม้หรือไว้ในบ้านก็ได้เอาผ้าพลาสติกคลุมไว้อย่าให้โดนแดดแล้วประมาณ 3-4 วันนะมาแง้มๆดูจะมีราขาวขึ้นนั่นแสดงว่าสุดยอดแล้วแล้วเราก็ปล่อยไปสักประมาณ7วัน หรือ10วันก็ได้ หรือถ้าจะรีบใช้มีราขาวขึ้นเราก็หยิบบนๆเนี่ย บนๆมันเริ่มเย็นเป็นราขาวนะเราก็ไปโรยใส่ โคนผักเนี่ยกำมือนึงเนี่ยก็โรยได้แล้วเนี่ยเมื่อวานโรยไปแล้วนะนี่ โรย แล้วก็ ราดด้วยน้ำปลาหมักวันเว้นวันแต่น้ำต้องลดทุกวันนะเพราะว่า ดินมันแห้งงั้นเดี๋ยวมันจะเหี่ยว นะ เราใช้อยู่แค่นี้จริงๆไม่มีอย่างอื่นเลยเชื่อไหมเพื่อนๆยาเราก็ไม่เคยฉีดแมลงก็ไม่มีดูใบนี่สวยมากๆเลย อย่างนี้น้ำปลาหมักตัดไปนะ เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้ว แล้ว เวลาใช้เมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมเวลาที่มันเป็นแล้วเนี่ย กำมือนึงเนี่ยเอาไปโรยแล้วก็รดน้ำประปาก็ได้รดไป ไอ้ราขาวมันอยู่ได้ประมาณ30วันหรืออาจจะเกินจากนั้นมันราขาวก็จะหมดไป ถ้ามาปลูกผักผักจะไม่ค่อยงามแต่ไม่เสียนะเก็บเอาไว้มาผสมกับรอบหน้ามีผักสดก็มาผสมใหม่ แต่ถ้าช่วงจะดีที่สุดเนี่ยก็คือช่วงที่กำลังมีราขาว 7-8 วันขึ้นไปนะโอ้โหใส่มันงามจริงๆงามแบบเพื่อนๆไปดูคลิปนั้นนี่ มีลงตั้งแต่ต้นเล็กๆไว้นะ แล้วเนี่ยดูแล้วกัน ครบถ้วนนะ สมมุติว่าเราจะคุมใช่ไหม เราก็ทำให้มันเป็นกระโจมสักหน่อยหนึ่งนะเดี๋ยวผ้ามันอยู่ตรงนี้จะเดินไปถึงเปล่าเนาะ นะเดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่าว่าเวลาคุมยังไง กล้องจะล้มไหมกล้องจะล้มไหมเอ้ย นี่นะมองเห็นไหมเพื่อนๆ โอ้ยโอ้โห เกือบละเกือบละ เกือบละ ยังเดินอยู่หรือเปล่า เดินละเดินนะเห็นนะ นะ คนเดียวก็อย่างเงี้ยนะมันต้องคอยหลีกหลบนู่นหลีกนี่เนาะเพื่อนๆนี่นะ อย่าให้น้ำเข้าพูดง่ายๆถ้าน้ำเข้ามันจะแฉะไงเราต้องการความชื้นแค่นี้พอก็คุม ผ้าใบนะผ้าพลาสติกอะไรก็ได้อย่าให้น้ำลงพูดง่าย ที่ต้องทำสูงๆนี่เพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆเวลาฝนตกมาน้ำจะไหลออกสมมุติแล้วว่าเราไม่ใส่นะ สมมติว่าเราไม่ใส่นะแล้วผ้าใบเรารั่วนะ เวลาฝนตกมันจะอย่างนี้ใช่ไหมน้ำเข้านะ คุมแล้วก็ต้องหาอะไรทับถ้าลมแรงมันจะปลิวหนี เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราหาอะไรมาทับเอาไว้ไม่ให้ลมมันนั่นนะ แค่นี้เอง แต่นี่พวกนี้โดนแดดไม่ได้ทับให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ครบถ้วนนะครับ ไม่ต้องคิดว่า จะไม่มีคนสงสัยต้องมีคนสงสัยก็ถามมาแล้วกันถ้าสงสัย แต่ก็บอกอย่างละเอียดแล้วนะเนี่ยทุกขั้นทุกตอนการเก็บการอะไร อย่าให้โดนแดดเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างผมอาจจะลากเข้าไปไว้ ใต้ต้นมะม่วงนะ <coughs> เพราะปัญหานี้น่าจะต้องมีถามมีเราก็จะตอบนะแต่เพื่อนๆก็ต้อง ดูก่อน ดูพอ ดูสักหนึ่งรอบ ดูแล้วไม่เข้าใจอาจจะต้องดูอีกรอบหรือไม่เข้าใจก็ทักมาแล้วกันแต่ถ้าไม่ดูเลยแล้วทักเลยเนี่ย มันจะพิมพ์เป็นตัวหนังสือลงไปในโทรศัพท์มันเสียเวลามากมันใช้เวลานานแต่ถ้าเพื่อนๆดูแล้วแล้วสงสัยนะถามมาตอบไม่กี่ตัวเพื่อนๆก็เข้าใจละใช่ไหมถ้าไม่ดูเนี่ยจะตอบยากแต่ก็ตอบทุกคนนะ นอกจากว่าคนที่มาต่อว่าอาจจะโดนบล็อก เพราะว่าเรา เผยแพร่ความรู้ให้เพื่อนๆนะชอบ ก็ดูไปไม่ชอบก็ผ่านไปไม่ต้องมาต่อว่ากันนะ ผมมีแต่ความจริงใจให้นะไม่เคยปิดบังอะไรเนี่ยทำยังไง วิธีทำยังไง เวลาในการใช้กี่วันอันนี้บอกหมดแล้วนะในนี้นะถ้าสงสัยก็ถามมาแล้วกันแล้วดูนี่ งามมากๆ เผอิญผมไม่ค่อยมีเวลาถ้าผมมีเวลาผมจะทำให้เยอะกว่านี้พวกผักพวกอะไรเราต้องไปซ่อมรถด้วยไงซ่อมมอเตอร์ไซค์นะ มีปัญหาเรื่องมอเตอร์ไซค์ก็ถามได้นะเพื่อนๆ ตอบทุกคนนะ อย่าดูนะทำด้วยแล้วถ้ามีปัญหาก็ถามมาเพราะว่าถ้าทำเนี่ยมันความรู้สึกมันจะได้สัมผัสอ่ะมันจะดีกว่าดู สิบปากว่าไม่เท่ามือทำลงมือทำนะ ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ สุขภาพที่ดีต้องผลิตเองนะครับสวัสดีครับ